ก่อนที่จะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ เมย์ก็มีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ กับ Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบสาม ลดจัดหนักส่งท้ายปี ครั้งเดียวในรอบปีที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยพร้อมส่วนลดสูงสุดถึง ห้าแสน บาทเลยทีเดียว ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น สนใจค่ะสามารถเข้าไปชม Catalog Online ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม มีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกกว่า สองร้อย คัน ห้ามพลาดกันเลยนะคะมาแล้วนะคะวันนี้กับ C-Class โฉมใหม่ล่าสุดเลยค่ะกับ New C สองสองศูนย์ ดี เอ็ม จี นะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีเทา Graphite Grey นะคะ และที่สำคัญวิ่งน้อยมากๆเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้น แถม warranty ยังเหลือยาวๆนะคะ ถึงเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เลยค่ะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้ Benz NK Mega Sale นะคะ อยู่แค่เพียง สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ กระจังด้านหน้าของเขานะคะ ถ้าตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะคะ เขาก็จะเป็นแบบ V shape นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์หก แล้วนะคะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นแบบ A shape นะคะ แล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่ชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แบบรอบคันเลย แล้วก็ไฟด้านหน้าของเขานะคะ เป็นไฟดีไซน์ใหม่ค่ะ แอล อี ดี High Performance ด้วยค่ะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก เอ เอ็ม จี ลาย Multi Spoke นะคะ ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วเลยค่ะ ใครกำลังมองหาเครื่องยนต์ดีเซล รุ่นใหม่ล่าสุดตัว top option นะคะ คันนี้จัดไปเลยค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ในรหัสตัวถัง โอ เอ็ม หกห้าสี่ ขนาด สองพัน ซีซี นะคะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อย แรงม้าเลยค่ะ แล้วก็ยังทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ อย่าง อี คิว Boost ค่ะ ที่ช่วยในการออกตัวอีก ยี่สิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย คันนี้เพียงแค่ เจ็ดจุดสาม วินาทีเท่านั้นค่ะ ไฟด้านท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ มีความเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วก็ด้านล่างมาพร้อมกับ diffuser แบบปลายท่อคู่นะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ยังมีในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ หรือว่าเราจะใช้ระบบ Hand Free Access ก็ได้ค่ะ เพียงแค่เราสอดเท้าเข้าไปนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดให้เราแบบอัตโนมัติแบบนี้เลย แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระของคันนี้นะคะ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลย สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบเลยทีเดียว หรือว่าถ้าจะเก็บของแนวลึกนะคะ ก็สามารถพับเบาะหลังได้อีกด้วยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา C-Class รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะคะ มาในราคาเบาๆค่ะ Benz NK Mega Sale อยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจรีบสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจรถคันนี้ค่ะ เรายังมีคันอื่นๆให้เลือกนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกันเลยค่ะ C-Class นะคะ ต้องบอกว่าภายในเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะคะ ลบภาพเดิมๆไปได้เลยค่ะ คือดูแบบว้าวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น อย่างตัวเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ sport seat เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะเป็นลายไม้นะคะ แต่ว่าไม่ธรรมดาค่ะ เขาจะมีการเล่นด้วยเส้นสายนะคะ ที่เป็นแบบแนวตั้งแบบนี้ทำให้ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาจะไม่มีตัว controller แล้วก็ touchpad แล้วนะคะ จะเปลี่ยนเป็นหน้าจอที่เป็นแบบ touch screen นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับแอป Mercedes-Benz Me ได้นะคะ แล้วก็ การตั้งค่าต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ที่หน้าจอตรงนี้เลย เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto อย่างช่องแอร์นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นทรงกลม อันนี้เขาก็ทำให้มีความเหลี่ยมขึ้นค่ะ สวยงามมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ดีไซน์พวงมาลัยก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นสามก้านท้ายตัด แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเป็นหนัง Nappa ด้วยนะคะ จับถนัดกระชับมือเลยทีเดียว แล้วก็ ลูกเล่นของเขาเนี่ยก็คือจะตกแต่งด้วยโทนสีดำๆแบบนี้นะคะ เป็นแบบ Black Piano นะคะ ด้านขวาค่ะ เราก็สามารถสั่งการผ่านตัวหน้าจอของคนขับนะคะ ด้านซ้ายก็สั่งการผ่านคอนโซลกลางตรงนี้นะคะ ส่วนของคนขับเนี่ยเขาก็สามารถปรับหน้าจอนะคะ ได้สามรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรียบง่ายสปอร์ตนะคะ หรือว่าคลาสสิกก็สามารถปรับได้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็มีระบบนำทางนะคะ ไม่ต้องละสายตามาดูคอนโซลกลางค่ะ ตัวนี้เขาก็มีให้หน้าจอเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีความคมชัดแล้วก็ชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ เบาะ Memory Package ค่ะ มีมาให้ทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลย เครื่องเสียงคันนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะคะ แบบ สาม ดี ทั้งหมด สิบห้า ตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ ฟังแบบเพราะๆเพลินๆได้เลย แล้วก็คันนี้ค่ะยังมาพร้อมกับหลังคาแก้วนะคะ แต่เวลาที่เราเปิดเนี่ยอาจจะไม่ต้องกดปุ่มเหมือนรุ่นก่อนๆนะคะ ตัวนี้แค่แบบทัชสกรีนแล้วก็กดปาดไปแบบนี้นะคะ เวลาปิดก็ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะนี่ คันนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Parking Pilot นะคะ ที่จะช่วยสแกนหาที่จอดรถให้เรา ถอยรถเข้าซองให้เราแบบอัตโนมัติ กล้องหลังก็มีมาให้ด้วยนะคะ รวมถึงระบบ Blind Spot Assist นะคะ ที่ช่วยเตือนเวลาที่แบบรถเจอจุดอับนะคะ ตัวนี้เนี่ยสัญลักษณ์สามเหลี่ยมก็จะกระพริบเตือนเรานะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีในส่วนของ Wireless Charger เวลาที่เราแบตหมดนะคะ เราก็สามารถเอาโทรศัพท์เนี่ยมาชาร์จตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียบสายให้ยุ่งยากกันเลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังนะคะก็ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester นะคะ แล้วก็ไฟ Ambient Light แบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะคันนี้นะคะ ต้องบอกว่านั่งได้แบบสบายๆทุกการเดินทางแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบใช้งานชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าไปต่างจังหวัดก็เชื่อว่าสบายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ Headroom นะคะ หรือว่า Legroom ของเมย์ยังเหลือเยอะอยู่พอสมควร ถ้าเป็นคนตัวใหญ่กว่าเมย์เมย์ก็เชื่อว่านั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ ด้านหลังก็สามารถนั่งได้ สาม ที่นั่งนะคะ หรือว่าถ้านั่ง สอง ที่นั่ง ตรงนี้ก็มีพนักวางแขนอีก แล้วก็แอร์นะคะ ก็มีด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ดีไซน์ช่องแอร์ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจ New C-Class รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลตัว Top Option นะคะ รถใหม่ไม่มีผลิตแล้วนะคะ วันนี้มาจอดอยู่ที่ Benz NK แล้วนะคะ กับ New ซี สอง สอง ศูนย์ ดี AMG นะคะ มาพร้อมกับสีเทาสุดเท่ Graphite Grey ตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบสอง และเลขไมล์วิ่งน้อยค่ะ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พร้อม warranty ค่ะ ยังเหลือยาวๆถึงเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เลยค่ะ ราคาปกตินะคะ อยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท แต่ว่าวันนี้นะคะ Benz NK Mega Sale ราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่ถูกใจนะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยค่ะ รถใหม่ไม่มีผลิตแล้วนะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่ Benz NK ค่ะ มาที่ Benz NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะ สำหรับวันนี้เมย์ไม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ